สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำไล่แมลงกำจัดแมลงแล้วก็ บำรุงไปในตัวด้วยนะครับ ก็จะมี ยาเส้นนะครับใช้ประมาณขีดครึ่งถึงสองขีดนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังใช้ หกขวดนะครับ เหล้าขาวก็ใช้หนึ่งขวด สี่สิบหรือสี่สิบห้าดีกรีก็ได้นะครับ กะปิหนึ่งกระปุกครับ กระปุกนี้ขนาดเก้าสิบกรัมครับ ผงชูรสใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ นี่น้ำส้มสายชูครับ เจ็ดร้อยห้าสิบมิล หกซองนี้ก็ไม่ถึงขีดครึ่งดีนะครับจะใส่หกซองหรือเจ็ดซองก็ได้นะครับอันนี้ผมใส่แค่หกซอง นี่ก็ผงชูรสนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็ กะปิครับผม อือหือ กะปินี้จะมีธาตุแคลเซียมเยอะนะครับก็จะไปช่วยเรื่องบำรุงต้นนะครับผม เหล้าขาวครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับผมจริงๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า คนส่วนใหญ่ที่เขาใช้หมักสูตรนี้แล้วมันได้ผลดีนะครับบำรุงแล้วพืชงามดีนะครับ นี่นะครับ เป็นยี่ห้อนี้ฝาสีนี้นะครับ หกขวดครับ จากนั้นนะครับก็ คนให้เข้ากันครับผม พยายามคนให้วัตถุดิบทั้งหมด ที่เราใส่ไปนะให้ละลายทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะกะปินี่มันจะเหนียวหน่อย แล้วก็ หมักไว้นะครับผม สองวันนะครับ นำไปใช้ได้เก็บไว้ได้ประมาณหกเดือนครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับผมป้องกันหนอนนะครับแล้วก็จะช่วยบำรุงต้นด้วยครับโอเคครับ เดี๋ยวสองวันมาดูกัน ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสองวันนะครับ วิธีการใช้นะครับ อันนี้ผมจะพ่นแค่สิบลิตรนะครับผม คือครึ่งหนึ่งนะครับ ผมก็จะใช้แค่หนึ่งขวดนะครับผม คือปริมาณการใช้เนี่ยจะใช้ หนึ่งขวดครึ่ง ถึงสองขวดนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะใช้หนึ่งขวดเลยนะครับผม อันนี้ก็ผมก็ใช้มาหลายรอบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่นิดเดียว ก็เก็บได้หกเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้ก็เขียนติดไว้แบบนี้นะครับผม อันนี้ผมใส่น้ำไปแล้วนะครับสิบลิตร อันนี้ผมจะใส่ น้ำยาล้างจานด้วยนะครับผม เพราะว่าเอาไว้กันพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะใส่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือ สองช้อนครึ่งครับ ไปพ่นกันเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไปนะครับ และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ